HONDA CITY ปี สองพันเก้า นะครับ ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์เก้า คันนี้ นะครับ เป็นรถญาติผมเองนะครับ เป็นรถญาติผมเอง ผู้หญิงใช้ไมล์น้อยมาก สวัสดีนะครับทุกคน ผม Sam นะครับ วันนี้คลิปนี้จะมาโพสต์ขาย HONDA CITY ทะเบียนไม่ให้นะ ทะเบียนคือเจ้าของรถเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้น้อยมากคันนี้นะครับ เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นได้มั้ง ศูนย์เก้า นะครับ ทะเบียนไม่ให้เพราะว่าไปถอย ซี อาร์ วี Gen หก มาละ จะเอาทะเบียนนี้สับกับ ซี อาร์ วี ตัวใหม่นะครับ ก็เลยประกาศขายคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู ผมก็จำไม่ได้ตัวนี้ตัวล่างตัวกลางตัวบนไม่รู้แหละ แต่ว่า สภาพรถมันยังโอเคอยู่นะครับ นะ เลขไมล์เท่าไหร่วะ รถผู้หญิงใช้แล้วก็ดูแลเข้าศูนย์มาตลอด เลขไมล์หนึ่งศูนย์ เดี๋ยว หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสี่ ไมล์แท้นะครับ น้องๆพี่ๆทุกท่าน นี่คือไมล์แท้นะครับซิตี้นะครับ อ่านักขายเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่จอดละ จริงๆมีรถหลายคันนะครับ รวมทั้ง เอช อาร์ วี ผมด้วย มี Camry มี ซี อาร์ วี มีฟีดอีก สองสาม คันนะครับ ก็เลยประกาศขายคันนี้นะครับ เข้าศูนย์ตลอด ยังเนียนเนียบนิ่งอยู่เลย นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยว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 โทรหาผมก็ได้ หรือเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ตรงก็ได้ ตรงคุยกับเอ่อกับ เจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ พูดง่ายราคาแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่ากว่านะครับ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เลขไมล์หนึ่งแสนกิโล เป็นไมล์แท้ๆนะครับ ไม่ได้กรอมเนี่ยเลย ผมรับประกันด้วยซ้ำไปนะครับ ห้องเครื่องเป็นไงไม่ต้องรู้นะครับ ไม่ได้ย้อมแมวนะ อืม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน อ่ะ หน้าจอ นะครับ ใครสนใจรถดี คุณภาพ เดี๋ยวคุณภาพดีหรือเปล่าไม่รู้แหละ อ่า นี่เห็นไหม ห้องเครื่องนะครับ เครื่อง แอล สิบห้า นะครับ นี่ฝากระโปรงเดิม เลขตัวถังบอดี้อยู่นะครับ น้องๆสาย Honda นะครับ นะครับ ถ้า เปิดฝากระโปรงแล้วมีสติ๊กเกอร์ขาวๆแบบนี้อยู่ นะครับ นั่นหมายถึงว่า หมายถึงว่าฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆนะครับ เห็นไหม รถดีนะครับ เซนทรงเซ็นเซอร์ ยังแจ๋วอยู่นะครับ รถไม่มีปัญหา อะไรเลยที่ขายเพราะว่า ซื้อรถคันใหม่เข้ามาก็คือ ซี อาร์ วี นะครับ อ่ะ ดูด้านข้างก็ได้ นะครับ ผู้หญิงใช้ ตอนนี้เจ้าตัว ไปอยู่ไปเที่ยว <laughs> เอา ซี อาร์ วี ขับไปเที่ยวเชียงใหม่อยู่นะ แต่คันนู้นไม่ขายนะ ของผมไม่ขายไม่ขายหรอกนะครับ นี่นะครับ ยังเนียนเนียบนิ่งอยู่เลยนะครับ ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ เบอร์ผมก็อยู่หน้า หน้าช่องยอทอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดู รถยังไม่ได้คลีนเคลียร์นะครับ รถเดิมๆนะ เห็นไหม เครื่องทรงเครื่องเสียงยังใช้ได้อยู่แหละ ตามตามสภาพเดิม ไม่รู้เป็นตัวล่างตัวกลางตัวบนน่ะเนี่ยเบาะเดิมๆเลย นะครับ หลังคาผ้าหลังคา บอกใบ้ว่าแสนกลางๆ บวกลบไม่รู้นะครับ ถูกมากนะครับ ตลาดมันขายกันสองกว่าๆด้วยซ้ำไป นะครับ เสื้อผ้าผู้หญิง นะครับ ห้องเครื่องยังแจ๋วอยู่เลย ย้อนกลับไปดู ต้นคลิปก็ได้เห็นสภาพห้องเครื่องนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดศูนย์ Honda นะครับ โอเคนะครับ ผม Sam สวัสดีครับ แนะนำของดีนี่ครับล้อแม็กยังเดิมอยู่เลยนะครับ เนื่องจากผู้หญิงใช้ ใช้ใช้แล้วก็จอดนะครับ ดูดูสภาพแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ เน้นว่าแสนกว่าๆนะครับ ทะเบียนไม่ให้นะ ดึงเอาทะเบียนใส่ ซี อาร์ วี Gen หก ตัวล่าสุด เดี๋ยวตัวนี้ก็จะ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 เบิกทะเบียนใหม่ให้นะครับ เขาเรียกอะไรภาษาไทย ไม่รู้จะจดทะเบียนใหม่ให้นะครับ ดูกันตามนี้นะ เนี่ยที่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 นะครับ เห็นไหม อ่ะสตาร์ทเครื่องก็ได้อ่ะ เห็นไหม เครื่องนี่ยังนิ่งอยู่เลยดูรอบเครื่องก็ได้เนี่ยครับ เห็นไหม แปดเก้าร้อยเห็นไหม เลขไมล์หนึ่งแสน เจ็ดพัน แจ๋ว ดีจริงนะครับ ผมกล้ารับประกันว่า ใครได้ไปคุ้มค่าน่าใช้แน่นอน โอเคนะครับ สวัสดีครับ